สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านเฮงๆพระเครื่องได้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันนะครับ ท่านใดสนใจโทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ ครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ เช่นกันนะครับ ทางร้านเราบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะ ไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปนะพี่นะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับผม มาพบกับรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะฮะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสี่นะพี่นะ หลังยันสี่เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ นี่ครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เนื้อทองแดงเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่ สวยๆเดิมๆเลยพี่ นะฮะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่นะนี่ดูขอบ ขอบตัดสวยๆเลยหลังยันสี่พี่ หลังยันสี่สวยๆเลยนะพี่นะ นี่สองสี่หกเจ็ด เก่าๆสวยๆหู ในตัวห่วงเชื่อม สวยๆเดิมๆนะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่นะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังผมขอห้าร้อยบาทพี่ ห้าร้อยบาทนะฮะต่อมาเป็นหลวงปู่จาด หลวงปู่จาดวัดบางกระเบานะฮะนี่หลวงปู่จาดวัดบางกระเบาหลังจอเจริญลาภนะ หูเชื่อมห่วงเชื่อมเก่าๆสวยๆเลยพี่ นะฮะ หลวงปู่จาด เก่าๆสวยๆเลยนะพี่ เนื้อทองแดงสวยๆเลยสองสี่แปดสี่หูเชื่อมนะพี่นะนี่ ดูหน้าตาคมชัดเลยนะพี่นะดู เส้นผมดูจมูกดูเม็ดตาคมๆเลยนะพี่ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ ขอบกระบอกนะครับขอบกระบอกสวยๆเดิมๆนะหลังจอเจริญลาภพี่นี่ ปิดตา จอเจริญลาภสวยๆเลยพี่ หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะขอบกระบอกนะทองแดงเก่าๆสวยๆเลย หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะสองสี่หกห้าหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะนี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลย เป็นขอบกระบอกนะพี่นะ ทองแดงกะไหลทองนะนี่บล็อกโมไม่มีไส้นะพี่ โมไม่มีไส้หูเชื่อมห่วงเชื่อมสวยๆเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่ เก่าๆเดิมๆสวยๆเลยนะหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะฮะเก่าๆสวยๆเลยผมขอหกร้อยบาทพี่ หกร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญพระแก้วมรกตนะพระแก้วมรกตนะฮะ วัดพระศรีสองสี่เจ็ดห้ากะไหลทองนะพี่เดี๋ยวนะ กะไหลทองสวยๆเลยหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ เก่าๆสวยๆเลยดูขอบนะพี่นะนี่ นี่ สวยๆเดิมๆเลยนี่ ที่ระลึกในงานฉลองวัดพระศรีนะพี่นะนี่ เก่าๆสวยๆเลยสองสี่เจ็ดห้า สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่เหรียญเดิมๆเลยนะพระแก้วมรกตเป็นสีกระไหลทองสวยมากเลยพี่ สวยมากเลยถ้าเป็นเลี่ยมทองนะขึ้นคอเลยโหยังสวยเลยพี่ ผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ต่อมาเป็นหลวงพ่อ คล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่งพิมพ์สองขอบนะพี่นะ สองสี่เก้าแปด ผมดู นี่ฮะ เก่าๆสวยๆเลยนะเนี่ยพิมพ์สองขอบ หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะพี่นะนี่ดูหูห่วงนะดูหูนะพี่นะ ดูหูท่านนะหูยันยาดูเม็ดไฟนะคมๆชัดๆนะพิมพ์สองขอบคมชัดเลยพี่ ขอบตัดนี่เดิมๆเลยพี่ ขอบตัดเดิมๆเลยนะนี่ อ่าดูให้ชัดๆนะพี่นะ ดูด้านหลังนะครับนี่ยันสวยๆเลยพี่ยันสวยๆเลยนะเนื้อทองแดง ลมดำนะพี่นะทองแดงลมดำขอบตัดชมคมชัดๆสวยๆเดิมๆเลยนะฮะหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพสองสี่แปดสองนะพี่นะหนังสือตรงดอกจันโค้งให้สวยเลย อืม หนังสือตรงดอกจันโค้งหูเชื่อมนะพี่นะนี่ เก่าๆสวยๆดูดูหน้าตาคมชัดเลยนะพี่นะ ดูขอบนะพี่นะ ขอบนี่ตัดเดิมๆเลยนะขอบตัดเดิมๆเลย นี่หนังสือตรงดอกจันโค้งนะพี่นะยันห้าสวยๆเก่าๆเดิมๆนะมีเม็ดนะพี่นะ เม็ดผดเม็ดตำหนิ สวยๆเดิมๆเลยนะนี่ เก่าๆเดิมๆนะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะผมขอ ห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็น นางพญานะกุนางพญาพิมพ์เขาโค้งพิษณุโลกพระเป็นเนื้อดินนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยนะนี่ดูเนื้อนะพี่ ดูเส้นคอนะพี่นะนี่ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่ดู เก่าๆเดิมๆกันเลยนะครับนี่ โอ้พระเนื้อดินที่สวยเลยนะ เก่าๆสวยเลยนางพญาคุณนางพญาพิมพ์เข่าโค้งพิษณุโลกนะพี่นะ พระเนื้อดินสวยๆเลยนะผมขอสี่ร้อยบาทพี่สี่ร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะฮะบล็อกแรกนะสองสี่เก้าสามนะพี่นะ หลวงพ่อเงินนะพี่นะนี่ ดูหูนะพี่นะ เก่าๆสวยๆแล้วบล็อกแรกนะดูในตาคมๆจมูกโด่งๆเลยนะพี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะนี่ดูขอบตัดนะพี่ เก่าๆเดิมๆเลยดูยันด้านหลังนะพี่นะนี่ เนื้อทองแดงสวยๆเลยนะพี่นะเนื้อทองแดงสวยๆเลย นี่เก่าๆเดิมๆเลยนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ ห้าร้อยบาทอันนี้เป็นเหรียญกีบบัวหลวงพ่อดำนะพี่นะ เหรียญกีบบัวหลวงพ่อดำ นะฮะหลวงพ่อดำสวยๆเก่าๆเลยนะพี่นะนี่ เหรียญกีบบัวหลวงพ่อดำ สวยๆเดิมๆเลยพี่นี่ สนิมเขียวขึ้นเลยนะดูยันสวยๆเลยนะ เก่าๆเดิมๆเลยนะผมขอ สี่ร้อยบาทพอพี่สี่ร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่ออี เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบสองสี่เจ็ดสามนะฮะทองแดงกระไหลทอง เก่าๆสวยๆดูเส้นวิ่งนะฮะใต้ใต้ ที่นั่งนะพี่นะสวยๆเก่าๆเลยนี่ หลวงพ่ออีสัตหีบหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะนี่ เก่าๆสวยๆเป็นเส้นเกินมาที่ นะไม่เห็นเส้นไหมต่อเต่านะพี่นะขีดลงมาดิ เกือบถึงแขนหลวงพ่อเลยนะฮะ สวยๆเดิมๆเลยนะขอบ อันนี้ขอบกระบอกนะพี่นะ เก่าๆเลยสวยเลยสองสี่เจ็ดสามดูยันด้านหลังมีขีดเลยไหมพี่ สวยๆเดิมๆเลยนี่ ดูขีดจนทอทหารนะหัวทอทหารก็มีขีดนะพี่นะ สวยๆเดิมๆนี่นี่หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะ นี่ตรงนี้มีเส้นขนแมวขึ้น สวยๆเดิมๆดูหูเชื่อมสวยๆเลยนะพี่นะ ขอบกระบอกนะหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะผมขอหกร้อยบาทพี่ ต่อมาหลวงพ่อเผือกขี่หมูนะวัด ทองนพคุณนะสองสี่หกสามนะ กะไหลทองนะพี่นะนี่สวยๆเลยพี่ อายุแปดสิบสามปีนะพี่นะ เก่าๆสวยๆดูหน้าตาหลวงพ่อดูหมูตัวอ้วนๆเลยนะพี่นะ หมูอ้วนเลยนะพี่เดี๋ยวดู เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยหูเชื่อมนะพี่นะนี่ สวยๆเก่าๆดูนะพี่นะนี่นี่ดูพี่สวยๆดูยันพี่ ดูพอสอละสองสี่หกสามดูยันเก่าสวยๆเลยนะ หูเชื่อมห่วงเชื่อมอย่างดีนะฮะกระไหลทองสวยๆเลยนะพี่นะ กระไหลทองสวยๆเลย หลวงปู่เผือก ขี่หมูนะ วัดทองนพคุณผมขอห้าร้อยบาทพี่ ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นหลวงปู่ไข่ วัดเชียงเลนสองสี่เจ็ดสามนะเนื้อทองแดงนะพี่นะนี่ อาจารย์ซ้ายขวานะพี่นะ อ่าดูนั่งนะฮะนี่ สวยๆเดิมๆเลยพี่ดูนี่หลวงปู่ไข่ สวยๆเดิมๆนะเป็นเหรียญหูในตัวนะเนื้อทองแดงดูขอบตัดนะพี่นะนี่ขอบตัด เดิมๆเลยนะผิวนี่ขอบตัดเดิมๆแล้วหลังเรียบๆมีรอยจานนะพี่เห็นไหม ชัดไหมพี่อืมโหเนี่ย สวยๆเลยนะหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเนื้อทองแดงนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นี่เก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่ นี่เนื้อทองแดงนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นหลวง พ่อคงวัดบางกระพร้อมนะฮะ ชนมายุเจ็ดสิบเจ็ดปีพศสองสี่แปดสี่ เก่าๆสวยๆเลยเนี่ยหลวงพ่อคง มีดอกจันอยู่ด้านล่างดูหน้าตาคมชัดเส้นหน้าผากนี่คมๆเลยนะพี่นะเนื้อทองแดงจ๋าเลยพี่ สวยๆเลยวัดบางกระพร้อมหูเชื่อมนะพี่ชนมายุเจ็ดสิบเจ็ดปีพศสอง เห็นไหมสองสี่แปดสี่นะพี่ดูเห็นที่พศมีเส้นขีดมาที่ตัวสอมาถึง หางเลขสองแล้วก็เลขสี่นะพี่นะ เป็นขอบกระบอกนะพี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ดูยันด้านหลังยันห้านะพี่ นี่หูเชื่อมสวยๆเลยนะ นี่ เห็นไหมคำว่าสร้างนะฮะ ไม้โทหางยาวเยอะเลยพี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ มีเส้นขนแมวที่วิ่งเต็มเลยเหรียญเลยพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะหลุดรวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะผมขอหกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญกองพันลำปางนะของพ่อเกษมนะ สวยๆเลยนะพี่นะ ดูหูนะพี่ เป็นเหรียญสวยๆเลยพี่ดู หลวงพ่อเกษมเขมมะโกนะพี่นะ นี่หลวงพ่อเกษมเขมมะโกเก่าๆสวยๆเลยนะทองแดงลมดำนะ ขอบตัดคมๆเลยพี่ขอบตัดนี่เดิมๆเลยนะขอบตัด นี่ อุ้ย สวยๆเดิมๆนะถ้าปีหนึ่งเจ็ดนะมีต่อโค้ดเห็นไหมพี่ต่อโค้ดสวยๆเลย มีเส้นขนแมวขีดไปที่ตอเต่านะฮะเดือนตุลานะพี่เนาะ แล้วก็ตรงออ่างพี่ตูดออ่าง สวยๆนะพี่สำนักสุสานไตรรักนะฮะนี่ต่อเต่าก็มีขีดนะ หนูเบอร์เบอร์นะ นี่สวยๆเดิมๆนะพี่ดูนะดูชัดๆนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะ ทองพันลำปางหลวงพ่อเกษมผมขอ ห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญานะสองสี่หกเก้านะฮะ เนื้อทองแดงนะฮะพิมพ์เสี้ยนตองนะเก่าๆสวยๆเลยเป็นเนื้อ เนี่ยผด สวยๆเลยเนี่ย เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะเนี่ยดู เส้นเกินเส้นขนแมวนะวิ่งครบๆเลยนะพี่นะนี่ หน้าตาหลวงพ่อคมชัดแต่เดี๋ยวดูใต้โต๊ะนะมีขีดไหมนะ ดูขอบแล้วพี่นะ สวยๆเลยพี่นี่ ขอบสวยๆเดิมๆเลยดู ดูเส้นเสี้ยนวิ่งเต็มเหรียญเลยนะพี่นะโอ้โหห่วงคอดๆเลยนะพี่ เก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะดูดู อันไหนดูไม่ชัดทักไลน์มาดูดูเพิ่มเติมได้นะองค์ไหนดูไม่ชัดนะพี่นะ เหรียญไหนดูไม่ชัดทักไลน์มาดูเพิ่มเติมได้นะนี่ผมขอห้าร้อยบาทนะหลวงพ่อกลั่นนะพี่นะ ต่อมาเป็นหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญพระมงคลเทพมุนี เก่าๆสวยๆกันเลยนะพี่นะนี่ หน้าตาคมชัดดูเม็ดไฟเลยดูนะ หูยันยานเลยนะพี่นะหน่อย เก่าๆสวยๆดูเม็ดไข่ปลานะคมๆดูหูคอดๆเลยเนี่ย ดูหูว่างนะพี่นะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะนี่ นี่เอาขอบตัดนี่เดิมๆชัดๆเลยพี่เดิมๆเลย ดูด้านหลังนะพี่นะนี่ วัดปากน้ำภาษีเจริญธนบุรีที่ระลึก ในงานถวายพระ ตาหาร เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่ดูนะ ดูขอบพี่สอบชัดๆเลยนะหลวงพ่อสด ผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นหลวง พ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะ สองสี่แปดห้านะหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ เสมาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเก่าๆสวยๆเดิมๆเม็ดไข่ปลาวิ่งคมๆเลย นี่สวยๆเดิมๆนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อนิกเกิลนะพี่นะ ดูขอบตัดสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่สี่แปดห้า เก่าๆสวยๆเลยพี่ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะผมขอสี่ร้อยบาทพี่สี่ร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญ ระฆังหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะ บล็อกสอชอ พิมพ์ชอสั้นนะพี่นะ น่าจะประมาณปีหนึ่งสามหนึ่งสี่พี่ เนี่ยมีขีดอยู่นะฮะมีขีดอยู่ตรงรอเรือนะคำว่าพรหมนะพี่นะ สวยๆเลยมีจุดอยู่ที่ซอกนี่นะพี่นะ นี่ นี่เป็นเนื้ออัปปาก้าพี่นะสวยๆเดิมๆเลย เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะเนี่ยขอบสวยๆเลยเนี่ย ขอบเดิมๆเลยพิมพ์ชอสั้นนะสอชอ มีขีดอยู่ที่ยันนะพี่นะนี่สวยๆเดิมๆเลยพี่ลองดู อ่าดูชัดๆนะพี่นะ เก่าๆสวยๆแล้วนั่นนี่ขอบตัดคมๆนะนี่ สวยๆเดิมๆนะผมขอ สี่ร้อยบาทพอพี่สี่ร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเตารีดใหญ่หลังหนังสือนะหลวงปู่ทวดเตารีดใหญ่หลังหนังสือ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่ ดูหน้าตาคมชัดเลยนะเส้นหน้าผากสามเส้นสวยๆเลยพี่ หูลึกๆเลยนะซอกหู นี่เก่าๆสวยๆเลยนะ หลวงปู่ทวดหลังเตารีดวัดช้างให้นะ นี่ เตารีดหลังหนังสือวัดช้างให้นะเก่าๆสวยๆเลยพี่ดู สวยๆเดิมๆนะนะผมขอห้าร้อยบาทพอพี่หลวงปู่ทวด เตารีดใหญ่หลังหนังสือนะพี่นะนี่ ขอห้าร้อยบาทนะต่อมาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะ พิมพ์นิยมนะพี่นะพิมพ์นิยมสวยๆเลยพี่ดู เก่าๆสวยๆเดิมๆสนิมเขียวเลยดูในตานะพี่นะ ดูจมูกโด่งๆเลยดูเส้นจีวรเนี่ยคมชัดเลยพี่ สนิมเขียวขึ้นกันเลยทีเดียว นี่เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ นี่ สวยๆเดิมๆเลย นี่รอยตัดช่อรอยตะไบนะพี่นะดูนะชัดๆเลยพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะพิมพ์นิยมผมขอห้าร้อยบาทนะพี่นะต่อมาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ เนื้ออัปปะก้านะพี่นะนี่ อยู่ในกรอบ พร้อมขึ้นคอเลยพี่อยู่ในกรอบพร้อมขึ้นคอ เก่าๆสวยๆเลยพี่ดูหน้าตานะ สวยๆเดิมๆเลยดู เก่าๆเดิมๆให้ดูด้านหลังนะพี่นะนี่ สวยๆเดิมๆแสงสะท้อนหน่อยนะพี่นะนี่ อ่าดูด้วยตาเปล่าเดี๋ยวอยู่ในเลี่ยมกรอบขึ้นพร้อมขึ้นคอเลยนะพี่นะนี่ พร้อมขึ้นคอกันเลยนะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะ เนื้ออัลปาก้านะพี่นะผมขอห้าร้อยบาทนะพี่นะ ต่อมาเป็นเหรียญ หลวงพ่อแก้ววัดสามเรือนนะหลวงพ่อแก้ววัดสามเรือนสองสี่เก้าสี่ สวยๆเลยพี่นี่ สองสี่เก้าสี่หลวงพ่อแก้ววัดสามเรือนเนื้อทองแดงเก่าๆสวยๆ จมูกโด่งๆเลยพี่จมูกดูคล้ายไข่ปลานะนี่คมๆชัดๆดูหูห่วงนะพี่ หูห่วงนี่สวยๆเลยนะพี่นะนี่ขอบตัดนี่เดิมๆเลยนะพี่เนี่ยขอบตัดเดิมๆเลยดูหลังยันนะพี่นะมีจุดสองจุดนี่ สวยๆเลยพี่ โหในตัวสวยๆเดิมๆเลย หลังยันคมๆเลยพี่นี่ขอบตัดเดิมๆเลยพี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะผมขอเพียงห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่ม หลวงพ่อแช่มวัดนายางนะสองสี่เจ็ดสามนะนี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ เนื้อทองแดงหูเชื่อมหงเชื่อมนะอันนี้เป็น มีรอยจมูกหน่อยนะพี่นะ จมูกนิดหน่อยสวยๆเลย ขอบตัดพี่ ขอบตัดเดิมๆเลยนะดูหลังยัน เก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่ หลวงพ่อแช่มวัดนายางนะผมขอสี่ร้อยบาทพอพี่สี่ร้อยบาท ต่อมาเป็นหลวงพ่อเอี่ยมวัดหนังนะหลวงพ่อเอี่ยมเอ้ยหลวงพ่อเอี่ยมวัดสะพานสูง ขออภัยพี่บล็อกเอี่ยมนะ เนื้ออัปปะกะหลวงปู่เอี่ยมนะฮะ เก่าๆสวยๆเสมาหลวงปู่เอี่ยมนะนี่สวยๆเดิมๆนะพี่ นี่จมูกเป็นริ้วรอยนิดหน่อยนะพี่นะนี่เก่าๆสวยๆขอบตัดเดิมๆเลยพี่ เจ้าวาดวัดสะพานสูงองค์เก่านี่อย่างยันห้านะฮะโหห่วงปิ้นๆเลยพี่ เนื้ออัปปะก้าสวยๆเลยนะพี่นะนี่ เก่าๆเดิมๆเลยนะ หลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูงนะฮะวัดสะพานสูง ดูห่วงคอดๆเลยนะผมขอสี่ร้อยบาทพอพี่อุ้ย สี่ร้อยบาทนะต่อมาเป็น เหรียญเจริญพรนะเหรียญเจริญพร บนหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ปีหนึ่งเจ็ดนะพี่ ต่อโค้ดเลขเก้านะพี่นะ นี่ หลวงปู่ทิมเก่าๆสวยๆเลยพี่ดูนี่ ปีหนึ่งเจ็ดสวยๆเลยนะต่อโค้ดอยู่ที่สังคติพี่ ดูหูห่วงนะพี่นะเจริญพรบนนะ อายุเก้าสิบห้าปี ดูหน้าตาคมชัดเลยนะพี่นะ นี่ ขอบตัดนะคมๆเดิมๆเลย ระหารไร่ระยอง ดูยันสวยๆเลยนะหูห่วงปิ้นๆเลยนะพี่นะนี่หูห่วงปิ้นๆเลย เก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นี่ เดิมๆสวยๆเลยดูขอบตัดนะพี่นะนี่ เก่าๆเดิมๆนะฮะผมขอหกร้อยบาทพอพี่หกร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์แข้งตรงนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลยพี่นี่ หูลึกๆเลยนะพี่นะดูหูลึกๆเลยนะ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะ นี่ หูปิงปิ้นๆเลยนะพี่นะหูปิงปิ้นๆเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆกันเลยเนี่ยจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่เก่าๆสวยๆเลย ผมขอ ห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่ง วัดท่ากระบือนะหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะสอง สี่แปดสี่ สวยๆนะเนี่ยทองแดงกระไหลทองนะเก่าเดิมๆหลวงพ่อรุ่งนะฮะ ผืนเหรียญจะเหมือนเป็นเป็นผดเป็นในนี้นะพี่ นี่เป็นเม็ดผด เนื้อผิวเหรียญนะ เป็นเหมือนขี้กากหรือเม็ดผดนะดูเส้นผมดูเส้นหน้าผากดูหน้าตานะคมชัดเลยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยนะดูขอบนะฮะ เป็นทองแดงกาไหลทองเลยนะพี่นะโบราณนะสอง สี่แปดสี่แล้วพี่นะนี่ เก่าๆสวยๆเลย อ่า อันนี้ยันยิกยันยิกยิก สวยๆเดิมๆเลยฮะ หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะผมขอห้า หกร้อยบาทพี่หกร้อยบาท ต่อมานะ ต่อมาเป็นเต่า พญาเต่าเรือนนะฮะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพญาเต่าเรือนนะ นี่สวยๆเลยพี่นี่ พญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยตัดช่อ รอยตะไบนะฮะสวยๆเลยพี่พญาเต่าเรือน หลวงพ่อเงินอู้ขออภัยพี่ มีเส้นผมติด เอ๊ ขออภัยนะครับนี่ดูยันนะฮะ พญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่สวยเก่าๆเลยนะพี่นะเนี่ย เนื้อสำริดเงินนะน่าจะเป็นเนื้อสำริดเงินนะฮะ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะเนี่ย พญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาท ต่อมาเป็นติดปิดตาหลวงพ่อโต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะตะกรุดสองดอกนะพี่นะ นี่สวยๆตะกรุดเงินสองดอกนะพี่มีตะกรุดสีเงินเงินสองดอกพี่ดู เนื้อผงใบลานนะพี่นะหูยันยานเลยพี่ดูนิ้วมือนี่ครบหมดเลยนะพี่นะ นิ้วมือชัดๆเลยนะพี่นะ ปิดตาจัมโบ้เล็กนะฮะ นี่ สวยๆเลยนะนี่เก่าๆเดิมๆเลยนะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี สวยๆเดิมๆเลยพี่นี่ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะฮะนี่เก่าๆสวยๆแล้วผมขอ ห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะนี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ เก่าๆสวยๆเลยนี่ ดูหูนะเนี่ยนี่ ด้านข้าง ด้านหลังฮะนี่ โอ้พ่อเงินวัดบางคลานสวยๆเดิมๆเลย เก่าๆเดิมๆกันเลยนะนี่ อ่า มีเม็ดอยู่ที่ เก่าๆสวยๆเดิมๆนะฮะจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะฮะผมขอ ห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทดูให้ชอบก่อนนะพี่นะดูให้ชอบดูให้ใช่ ถ้าดูถูกใจองค์ไหนแล้วโทรมาปิดกับเราได้ที่เบอร์นี้เลยนะฮะศูนย์สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์หรือยังดูรูป ไม่ชัดเจนนะพี่นะทักมาดูรูปเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์เช่นกันนะครับ ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะว่าไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางนะพี่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่นะ เพื่อไม่ให้พลาด อี พี ต่อๆไปนะและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับวันนี้ร้านเฮงๆลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ